สวัสดีครับ วันนี้จะ นำมีด ลาบนะครับ เหล็ก ตลับลูกปืน SKF นะครับผมตัวนี้ ทดสอบ ถากไม้ทำด้ามมีดนะครับ นี่ครับผม ยังวิ่งเหมือนเดิม ยอดความคม ประมาณนี้ นี่ด้ามมีดนะครับจะเป็นไม้ประดู่ นะ เริ่มไม้ประดู่ก่อนผมจะถากให้สองอัน แล้วลองทดสอบดูครับผมมาตามกันมาเลย นี่นะครับ ประดู่ทำทรงมาประมาณนี้ครับ จะทำด้ามมีดหยดน้ำนะครับ ลูกค้าออเดอร์มา ลองคมนะครับ ใช้ไปแล้วหนึ่งอัน หวานหวาน หวานหวาน นี่กระดาษเก่านะครับ นี่ อันนี้ออเดอร์มะเกลือ ไม้มะเกลือนะครับ ดูครับ นี่คือที่ผมทำนี่ ไอ้ตัวนี้มีออเดอร์เข้ามานะครับ มีลูกค้าสั่งด้ามมีดไม้มะเกลือ ผมก็ต้องมาถากให้ ก็เลยทดลองมีดไปเลยครับ ว่าความคมมันคงทนแค่ไหน ไม้สองชนิดนะครับ ไม้มะเกลือกับไม้ประดู่ ดูนะครับ ดูการถากการทำ นี่ด้ามนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ 1.4 นิ้วคูณ 1.4 นิ้วนะครับ ด้ามนี้ บางอันไม้มันมาไม่เท่ากัน เราก็แต่งหาเอานะครับ ค่อยเหลาไป ถากไป เกลาไปนะครับ โอ้ ไม้ชิ้นนี้สวยนะครับ นานนะครับ เก็บไว้นานนะครับ มะเกลือชิ้นนี้ ทำให้ได้ทรงประมาณนี้แล้วก็ไปใช้กระดาษทรายขัดเอานะครับ นี่นะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ด้ามหยดน้ำนะครับผม ท้ายก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ แต่เราบากตรงนี้นิดหน่อย จะทำให้เป็นด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราก็ตัดเฉียงทำด้ามนะครับ เดี๋ยวรอเสร็จจะให้ไปชมครับ แต่มีดก็ยังความทน เนี่ยครับ ดูเศษไม้ติดนะครับ เหมือนเดิม หวานเหมือนเดิม ใช้เลยครับ นะ ไม้ฝักนี่สาทรนะครับ ด้ามเขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้สาทร